ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาอยู่ที่หุ้นการบ้านตามสั่งนะจาก Compare Average Volume ไฟ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ดูตลาดพักเที่ยงเนาะ พักเที่ยง จอมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ เพราะว่าตินต้องใช้การดูหลายๆ หลายๆ มุมหลายๆ ด้าน พร้อมๆกันเพื่อที่ว่าจะได้วิเคราะห์ให้มันมีประสิทธิภาพ ค่อนข้างจะสูงนิดนึง อ่าฮะ ดูตัวเขียวๆแดงๆของ ตัว top top ก่อนเนาะ top top อืมจริงๆ บีคอมวันนี้ยังออกยังออกข้างๆอยู่นะ แล้วก็ บี บี บีบจริงๆ ถ้าเกิดมันบีบแบบนี้ต้องรอให้มันบีบให้ชิดให้ชิดก่อนนะ แล้วค่อยแล้วค่อยมี position แต่ว่า แมค ดี มันก็จะ cross แล้ว อ่าฮะ ส่วนอีกสองตัวแรงก็คือ CHAYO CHAYO เบรกสวยเนาะ จริงๆเบรกสวยตั้งแต่ตอนเช้าอะถ้าเกิดมันเป็น break away gap อะ ถ้ามันเป็น break away gap ตอนเช้าเลยอะ จริงๆเราต้องเข้าตั้งแต่ตอนต้นๆเลยเนาะ แล้วก็ลากลูกมาด้วย อ่าฮะ ลากลูกมาด้วยแบบนี้ ตินไม่อยากวิเคราะห์ warrant แบบลึกๆนะครับ แต่ว่าจะเชียร์ว่า เออเราต้องดูว่ามันอยู่ในสถานะที่วิ่งตามกันหรือยัง ถ้าเกิดมันอยู่ในสถานะที่วิ่งตามกันแล้ว มันก็จะโอเค มันจะทำให้เราประเมิน intrinsic value ของการวิ่งตามกันมันได้ง่ายกว่าเนาะ อ่าฮะ สามารถดูไปแล้วนะเมื่อวาน วันนี้ MONO MONO ก็ยังกลับไปเขียวอยู่ ตินมองว่ากลุ่ม media ที่ไม่ค่อยโดนผลกระทบจากโควิดเท่าไหร่อ่ะ ยังจะดูดีนะ ยังจะดูดี ยังจะดูดีอ่าฮะ ส่วนวันนี้เลยจริงๆ วันนี้เลยจริงๆ มันก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละอ่าฮะ อิกดาซิลเนี่ย คือแบบ ชอบมานานแล้วชอบตั้งแต่เข้าตลาดแล้ว แต่ว่าตอนแรกมันเป็นแบบเปิดลงก่อน ชอบตั้งแต่เข้าตลาดแล้วก็คือว่ามันเป็นบริษัททำเกี่ยวกับแอนิเมชัน ทำเกี่ยวกับแอนิเมชันที่แบบว่า ทำที่จีนในตลาดที่จีน แล้วไม่ค่อยมีผลกระทบต่อต่อไอ้นี้เท่าไหร่ ต่อโควิดหรืออะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนกลุ่ม FIN ตินไม่ค่อยชอบนะ เอ เจ ก็ดูยังเฉยๆอยู่นะครับ เฉยๆอยู่ โรจนะกับ อี พี จี นี่ดูไปแล้วนะเมื่อวาน อ่าฮะ เจมาร์ทก็ดูไปแล้วนะ ลากผ่านๆก็แบบว่า ดูแล้วว่ามันไม่มีอะไร <coughs> ILM อือหือ ติด อี เอ็ม เอ สองสามสาม วันนี้มันบวกน้อยมากเลยครับ ถ้าเกิดบวกน้อยมากเนี่ย บางทีเราต้องกลัวว่ามันเปิดโดดไปเขียวแล้วมันจะวกกลับมาแดงนะ เปิดโดดไปเขียวแล้วต้องวกแล้วมันจะวกกลับมาแดง อันนี้เป็นไถนะครับ ไถ ถ้าเกิดสมมติว่าทรงเป็นไถๆเงี้ย ตีนไกด์บอกก่อนได้เลยอย่างหนึ่งถ้าทรงมันเป็นไถๆอย่างนี้นะ อย่าเข้าวันที่เขียวนะ เพราะว่าอีกวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะอีกวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแดงพอดี ถ้าเกิดสมมติว่าเราชอบจริงๆเราต้องรอดูวันที่แดงแล้วก็ค่อยเข้าวันถัดไป มันถึงจะเนียนกว่านะ มันถึงจะเนียนกว่าเวลาเราจะเล่นแบบสั้นๆอ่ะ อือฮึ Impact ที่ทำให้เขียวว่ามันเป็น $BANK นะวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ $BANK มัน ลงมาลึก แล้วมันเด้งกลับไปเป็นเขียวแบบนี้ จริง ๆ แบบนี้เราต้องดูว่ามัน มันไม่ค่อยแน่นอนนะแบบนี้ เพราะว่า ถ้าเราย่อย time frame เป็น time frame เล็กอะมันจะมันจะยังเป็น downtrend อยู่นะ ถ้าเกิดเราดูตัวอื่น <coughs> ดูอันอื่นอย่าง Inert เงี้ย มันจะกลายเป็นเปิดโดดแล้วลงมาแดง ICT ถ้าเกิดมันเปิดโดดแล้วลงมาแดงอย่างเงี้ย บ่ายนี้มันจะยากแล้วมันมีโอกาสจะพลิกกลับไปแดงเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ส่วนส่วนแดงไปแล้วนี่มันจะแดงไปแล้วแบบ ค่อนข้างจะแน่ๆเนาะค่อนข้างจะแน่ๆ ถ้าเกิดสมมุติตินเชียร์วันนี้ต้องรอดูอีกทีตอนเย็นเลยมันถึงจะมันถึงจะแบบ เจอตัวที่มันเป็นจังหวะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น เป็นช่วงบ่ายเงี้ย ตินว่าอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งคัดหุ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะสบายกว่า หรือไม่ก็รอพรุ่งนี้ไปเลย หรือไม่อีกทีนึงก็อาจจะรอเดือนหน้าไปเลย เพราะช่วงสิ้นไตรมาสอย่างเงี้ย โอกาสที่ที่มันจะพลิกกลับไปเป็น uptrend มันจะยาก มันจะไปพลิกกลับไปเป็น uptrend อีกทีตอนต้นเดือนหน้าไปเลย อ่าฮะ ก็เป็นสั้นๆนะเร็วๆนะสรุปหลังจากที่แบบเออสำหรับใครที่แบบไม่ไม่ทันได้ดูตลาดตอนเช้าเนาะ โอเค งั้นก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ